ร้องพ่อมึงอะครับ เย็ดด้วย
ขอที่หนึ่งสามตาครับพี่มาลีสวัสดีครับ
เฮ้ยไอโอ๊คสคอยมาตะฟักโก้ โอ้โหวันนี้มันห้าร้อยอันนี้พันหนึ่งแม่งรวยจริงๆโอ้โห พันหนึ่งฝัดโคตรเยอะ เฮ้ย มันกู stream ทุกวันมัน donate ทุกวันน่ะ วันละสองสามพันน่ะ โอ้โห เห็นไหมมีคนรัก เขารู้ไงว่าใครที่หนึ่งที่หนึ่ง นี่ไงคือคนมันรู้ โอ้โห สุดจริงๆ แม่หัวร้อนว่ะ
ถ้าแหม่มตายมาลีจะจัดงานศพใช้โรงกี่เมตร
ก็ใช้ประมาณสามเมตรครึ่งผูกคออีจูนไก่กับตันตายอะครับอืมสามเมตรครึ่งรวมมึงไปด้วยเป็นสี่สี่เมตรเลยแล้วกันไอ้ไอ้โล้น เหมือนล่อไอ้เวรสิบเมตรพ่อมึงอะครับ ยัดแม่เหมือนล่อโดเนทมาเหมือนล่อ ห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตรบ้านพ่อมึงอะครับ สวยจริงสวยพ่อมึงอะ คางแบบญี่ปุ่นอะแย่เงี้ย อ้าวอีไตคืออ๋ออ๋ออ๋อยังไงนะพ่อ
ตูดมีไฟฟ้าสถิตอยู่เจ็ดแอมป์ ตามีไฟฟ้าสถิตอยู่แปดแอมป์ แหม่มจะมีเท่าใด
ประมาณสามสิบสองแอมป์อะครับผม สามสิบสองแอมป์เอาไปให้อีจูนน่ะช็อตหีจูนระเบิดไกลกับตันน่ะช็อตจี้เข้าไปน่ะไอ้หีไหม้กินหมอยเหม็นไอ้เวน สามสิบสองแอมป์อะ ควาย ช็อตไปเลยหีเหม็นเหม็นไอ้เวน ไปเย็ดกันน่ะ ออกมาเป็นไอ้โล้นไอ้ฟัด ทุกวันเลยเนาะ อืมเหมือนล่อไอ้เฮียคิงอะ
ควายอย่างงี้วะ กูเล่นในมือถือกูยังยิงยุงแตกได้เลย อย่าโม้เยอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโคตรแหม่มเลย
มึงมายิงดิ ไอ้ควายกูยิงได้สองตัวแล้วไอ้โง่มึงแหกตาจนเหลือสิบสองตัวจนเหลือมึงมึงมึงมันโง่ไง ไอ้เวนไม่แหกหีแหกแต่ดูไอ้เวนจ้องซับแต่จะด่า จริงอะคนไทยเนี่ยแม่งเป็นอย่างเงี้ยคนไทย เป็นอย่างเงี้ยครับประเทศไทยเลยแม่งไม่ไม่ไม่ไปไหนสักที คนไทยแม่งยังไม่รักกันเลยไอ้เหี้ย ไอ้เวนเอ้ย ชิงหมามาเกิดจริงเนาะไอ้เวนมึงเนี่ย พวกสัตว์เดรัจฉานลูกเลว เหมือนล่อไอ้เหี้ย เหมือนว่างน้อยเฮียคิงอะ
ยกกำลังสามเท่ากับมาลีแล้วพายอายกกำลังอะไรเท่ากับหีอีแหม่ม
พายอายกกำลังสิบสองสังหารอีกสองลูกออกมาเกิดเป็นไอ้กัปตันระเบิดหีแม่มึงไอ้จูน หมาเย็ดแม่ ถามพ่อมึงดูน่ะถามไอ้โล้นน่ะ หัวโล้นๆไอ้เหี้ย
เมื่อมาลีอยู่แกรนวายตุ่นอยู่แกรนเอ็กซ์แล้วหีแหม่มจะอยู่แกรนอะไร
หีเรื่องจูนอยู่แกนลายจบบ้างอยู่วันพีซน่ะไปดูดิ มหาสมุทรแกนลายอ่ะอยู่กับไอ้จูนอยู่กับไอ้กัปตันน่ะกระดองแม่งเหม็นหนีเหี้ย เหมือนหล่ออ่ะ เหมือนหล่ออะครับโดเนทมาคำถามโง่ๆไอ้เหี้ย
วันนี้ผมเห็นอีแหม่มขายหี่อยู่ใต้สะพานลอยจนหี่แฉะ
กูจะไปดู ถ้าไม่มีกูจะกระทืบแม่งด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยขอบคุณน้องเอิร์ธ โอ้โห
อย่าไปสนพวกที่แม่งชอบด่าเรทที่
แป๊บนึงงกขอบใจมากพันสามแล้วโอ้โหวันนี้มันแปลกแล้ว
วันนึงผมไปร้านที่นึงแหม่มเดินมาถามว่าขึ้นไหมคะให้ตอบว่าทำอาชีพไร
กะหรี่บ้านพ่อมึงอะครับกะหรี่บ้านพ่อมึงอะ แม่มึงเองหรือเปล่าเหี้ยเป็นอะควายแม่มึงทำอาชีพอะไรล่ะ ฮะไอ้กัปตันทำอาชีพอะไร รู้ดีอะคนไทยรู้ดีตลอดเนี่ยรู้ทำเม่นไม่ได้เม่นพ่อมึงอะกะหรี่พ่อมึงอะ ควายถ้าไม่ได้เป็นนะกูจะกระทืบมาป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาเอาแม่จับขายปากเดี๋ยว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  ไอ้พวกเคียพวกเนี้ยจับ
คิงบวกจูนเท่ากับกัปตันแล้วถ้าคิงบวกแหม่มจะเท่ากับเท่าใด
เท่าพ่อมึงอะ มันล่อโดเนทมาไอ้เวน เชี่ยเอ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วนะเหยียดแม่
คนไทยอะรักกันดีแต่หมูมันพม่าไงหมูป่าพม่าคลั่งอะ
โอ้นี่กูอยู่พม่านี่กูอยู่พม่าเหรอครับ นี่กูอยู่พม่าเหรอครับกูอยากรู้กูไม่ได้อยู่ไทยมั้ง ไอ้เวนนี่กูพูดภาษาอะไรอะ แม่เย็ด ลูกไอ้เวน
การเคลื่อนที่แนวตรงเท่ากับเจ็ดแล้วการคลานไปเลียหีอีแหม่มเท่ากับเท่าใด
แปด เท่ากับแปดครับเหลือแปดหารสองเหลือสี่สี่หีจูนนะแล้วก็ไอ้เหี้ยกัปตันน่ะเย็ดกันน่ะ อืมลูกก็ออกมาเป็นไอ้เหี้ยโรสไซตามะน่ะไอ้เหี้ยคีโซเยอร์ไอ้เหี้ยอะไรน่ะ เหมือนหล่อไอ้เวน ไอ้คิงนี่มึงดูดิเป็นพันเลยป่ะ โอ้โห แอบ
แอมปลิจูดเท่ากับหนึ่งความยาวคลื่นเท่ากับสองแล้วความยาวหีอีแหม่มเท่ากับเท่าใด
ถ้ากับหีจูนน่ะหีจูนมีหมอยไหมล่ะ หีจูนเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ถามหีจูนไงกัปตันในเวน
สู้สู้ครับพี่มาลีผมตามดูพี่ตลอดครับด่าไอคิงเป่นเป่นภาษาอีสานให้ฟังหน่อยครับ
คอมครับ โอ้ยยัดแม่ด่ายากครับคนพันนี้ครับ แม่มันเล่นชู้อ่ะด่ายากอยู่ครับ พวกแม่มีชู้ด่ายากไอเวนเอาแล้วมองมันมาบีบอะไรอยู่แค่นี้ โอ้โหกูตาก่อนนี่กูตาก่อน โอ้ แล้วแม่งหมอบีบบีบบีบชิบหายบีบ บีบอยู่นั่นแหละบีบบีบบีบไอ้เหี้ยบีบบีบหาพ่อมึงเหรอ โอ้ยเวนเอ้ย ไอ้เหี้ย
โมเมนตัมของแหม่มเท่ากับสามสิบสองแล้วถ้าโมเมนตัมในหีอีแหม่มเท่ากับอะไร
หีตั้มอี